ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อบอสนะครับ กระวีพจน์ ศุภมิตรจิตมณีครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Imagine Group จำกัดครับ ให้บริการงานออกแบบ Interior Design นะครับ แล้วก็รับเหมาตกแต่งภายในครับ ตอนนี้ดำเนินธุรกิจมาแล้วเข้าปีที่ หก นะครับผม สำหรับความเชื่อในการทำธุรกิจของผมครับ ผมเชื่อว่าการที่เราส่งมอบผลงานที่ดีและมีคุณภาพตรงตามเวลาที่กำหนด จะสามารถมอบความสุขกับความ คุ้มค่าให้กับลูกค้าได้ครับ ครับ จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้ครับ ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยทั้งทางตัวผมเองแล้วก็หุ้นส่วนนะครับ ชื่นชอบใน การตกแต่ง Interior Design กันอยู่แล้ว และทีนี้เราเล็งเห็นว่า ในเมื่อเรา ได้ศึกษามาทางนี้แล้วมีความชอบแล้วทำไมเราไม่ลงมือทำเพื่อที่จะมอบสิ่งดีๆ ที่เราคิดว่ามันสวยงาม ตอบโจทย์ฟังก์ชัน และเป็นพื้นที่แห่งความสุขให้กับครอบครัวให้กับลูกค้าของเรา เราจึงเริ่มต้นธุรกิจนี้ขึ้นมาครับผม ผมชอบตอนที่ผมรู้สึกว่าผมได้มอบสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผลให้กับลูกค้า และลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่เรามอบให้อะมันเติมเต็มชีวิตเขา มันสามารถสร้างพื้นที่ความสุขให้กับครอบครัว ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ให้กับญาติๆพี่น้องหรือว่าลูกหลานเขาได้ครับ สำหรับเป้าหมายนะครับของ ทั้งตัวผมแล้วก็ของบริษัทเองครับ เรามี เป้าหมายที่อยากจะมอบความสุขครับ ไม่ใช่เฉพาะลูกค้า แต่เราอยากมอบความสุขให้กับทุกองค์รวมที่แวดล้อมบริษัทเราอยู่ครับ สิ่งที่ทางบริษัททำนะครับ มอบคุณค่าหลักๆก็คืออ่าเรามีนโยบายด้วยด้วย core value หลักของทางองค์กรนะครับ คืออยากมอบความสุข ความสุขที่ให้กับลูกค้าคือสินค้าดีมีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผล และนอกเหนือจากนั้นก็คือเราอยากมอบความสุขให้กับพนักงานของเรา ซัพพลายเออร์ partner นะครับ และก็ชุมชน คือทางบริษัทเราครับมีการจัดอบรมนะครับในเรื่องของความรู้เบื้องต้นของช่าง ไม่ว่า คุณจะอยู่ละแวกบ้านหรือหรือว่าต้องการหารายได้พิเศษเพิ่มเติมความรู้เพิ่มเติม ทางบริษัทเรามีการอบรมอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่ อยากลองทำงานช่างดู และสามารถที่จะต่อยอดไปทำเป็นธุรกิจเสริมได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เรามอบให้กับชุมชนและสังคม ความสุขจะเกิดไม่ได้ครับ หาก ความสำเร็จมันไม่มานะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ตราบใดที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของทางบริษัทเอง หรือเป้าหมายส่วนตัวเอง เรามีเป้าหมายในการ ทำสิ่งที่ลูกค้าต้องการให้สำเร็จ ทำให้พนักงานของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้ซัพพลายเออร์และทุกๆภาคส่วนที่จะเรียกว่าเป็นระบบนิเวศที่แวดล้อมบริษัทอยู่ครับ ให้มีความสุขและมีการเติบโต เพราะฉะนั้นความสำเร็จต้องมาก่อน ในเมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว แน่นอนครับ ความสุขก็จะต้องตามมาครับ เราเชื่อว่าอย่างนั้นครับ อ่าต้องเท้าความครับว่าช่วงที่ก่อตั้งบริษัทเนี่ย ทางหุ้นส่วนไม่ได้ไม่ได้ลงมือมานั่งทำงานด้วยกันก็คือแต่ละคนอยู่คนละที่แต่พอเมื่อตั้งใจจดบริษัท เต็มตัวแล้วเนี่ยครับด้วยความที่ว่าเราเป็น เอส เอ็ม อี ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับก็ connection น้อยนะครับหาทางหาลูกค้าไม่ได้และอีกอย่างทั้งสามคนไม่ไม่ได้จบสายทางงานบริหารมาก่อนเลยนะครับก็เหมือนกับครูพักลักจำครับลองผิดลองถูกล้มบ้างเจ็บบ้างครับลุกขึ้นมาใหม่บ้างช่วงนั้นกว่าจะฝ่าวิกฤตมาได้คือเราต้องพยายามศึกษาหาความรู้จากผู้รู้นะครับแล้วก็โชคดีมากๆที่ได้เข้ามารู้จัก บี เอ็น ไอ แล้วก็เจอเพื่อนสมาชิกพี่ๆทุกคนนะครับที่เป็นเหมือนครูอีกคนหนึ่งที่คอยแนะนำสอนว่าควรจะทำยังไงแนะนำในสิ่งที่เราขาดเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดแล้วก็คอยชี้ทางให้เราว่าเออเราควรจะไปทางไหนบ้างครับผม ครับผมก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับเพื่อนๆพี่ๆที่ว่าไม่ว่าจะเพิ่งเปิดธุรกิจใหม่หรือว่าทำมาระยะหนึ่งแล้วนะครับด้วยณสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ โลกดิจิทัลแล้วก็ สิ่งต่างๆมักเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการที่องค์กรจะอยู่รอดได้เราต้องรู้จักปรับเปลี่ยนให้กับให้ทันกับโอกาสและสถานการณ์นั้นๆนะครับ พยายามขยับตัวเองออกจากกรอบเดิมๆครับพยายามลองเสี่ยงใหม่ๆใช้เทคโนโลยีที่เอื้ออำนวยกับธุรกิจเราให้มากที่สุดนะครับลองมองมุมมองใหม่ๆดูลองพบปะผู้คนที่มีทัศนคติใหม่ๆเพื่อนำมาปรับใช้กับองค์กรของเราครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนะครับพนักงานที่บริษัทนะครับทีมงานทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ซัพพลายเออร์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่ไว้วางใจใช้บริการบริษัทเราและที่สำคัญนะครับอยากจะขอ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 บคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิก บี เอ็น ไอ นะครับผมและขอขอบคุณนะครับคุณเค้กครับร้านชัยทวีการไฟฟ้าครับที่ได้นำพาให้ผมมารู้จักกับกลุ่ม บี เอ็น ไอ ครับกลุ่มธุรกิจที่มีแต่การให้ทำให้บริษัทของผมนะครับสามารถเจริญเติบโตแล้วก็มีครูหลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้ทำให้ทั้งตัวผมเองและตัวบริษัทเติบโตยิ่งขึ้นครับขอบพระคุณมากครับ